สองห่อเลยพี่น้องมื้อนี้ เอามาเจ้านำกันได้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิยากหยังเฮาก็ มีตัวอาหารก่อนนอนเฮามื้อนี้พี่น้องครับกับสองห่อไปเลยน้ำก็เดือดแล้วพี่น้องเทน้ำลงตอนนั้นตัว ผู้มักน้ำอะไรก็เติมน้ำเยอะๆ <coughs> ผู้มักน้ำหน่อยก็ เติมน้ำหน่อยก็ปิดฝากึบ เอาเปิดขึ้นมาเบิ่งดูบัดนี้มันจะเป็นจังได เด่นอ่ะอู้บะหมี่มาม่าพี่น้องมื้อนี้ ต้มหมูสับต้มยำหมูสับสั่นเอ้า ลืมสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่สุคนนะครับมื้อนี้พ่อกับผมมีอะไรคือเขานะครับคำจันทร์แช่เน่ากินข้าวก่อนนอนมื้อนี้ก็มีเมนูธรรมดาเสียบๆนะครับ ต้มบะหมี่มาม่าพี่น้อง ตามสไตล์คน ธรรมดาอ่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ กินข้าวแล้วก็ไปนอนเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็เลิกงานเด็กพี่น้องโอ้ คือลมแห้งถึงนอกบ่ายทางนอกเสียงวือวาวือวา ช่วงนี้ตอนนี้ก็ตี 1ครับผมตี 1นะครับตี 1:45 นาที เอาครับผมมานะครับตามด้วยนี่แหละ ผักมีซี่ใบกันนี่แหละครับพี่น้องเอามาจากห้าวมาจากตู้เย็นมาหัน ว่ามียังมากมายอ่ะ นี่ ของผมมันเป็นสายของเน่าเนาะ แต่จวดจังหน่อย เอามาพี่น้องมา เบาไล่ใหญ่ห่างเนาะ นี่ละ ลองมากันหน้า อุ้ยพี่น้อง สม ขนาดได้ทั้งสมปากจวดจวดเลยวะ โอเคพี่น้องโอเค ผมว่าทีนี้ละ ขออนุญาตยกนะครับเนาะ ถนัดหลด มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาน้ำกันครับผม ก่อนนอนนะครับ พี่น้อง บ่พอบางหน้าเหรอไม่ยังไง สองห่อ ตามด้วยลูกโดดนะบักพริกกะ <coughs> ว้า โอ้ ลูกโดดเปียดอยู่พี่น้อง ขออภัยนะครับพี่น้องนะ ลองค่อยหน่อยกัน <coughs> โอ้ ก่อนนอนมีแห้งท้องพี่น้อง ผักอันนี้ก็อยู่รอนี่แหละพี่น้องในตู้เย็นแม้มันผักยังแน่หรอกเขาก็ <coughs> ซื้อมาจากซูเปอร์ อันนี้ก็เราเป็นนี่อยู่นี่ผักลูโกลาอย่างนี้แหละ อยู่ไสก็คือเก่าพี่น้องบะหมี่มาม่า ผมเกิดมาผมก็เห็นหมด ขอว่างไว้กันนะพี่น้องนะ ลูกโดด บักเล่นเข้ามา กินบักเล่นครับมาม่าพี่น้อง ว่า มีแห้งท้องอยู่ สองห่อ ผมห่อแบบว่า <coughs> นั่นแบบนิดๆ ผมผู้ที่ หิวหลายๆกับผมว่าสี่ห่อ คิดว่า แซ่บของเขาอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ เอาไปเสียใช่เนาะ ไม่ต้องกินยาก ต้มน้ำร้อนๆลวกจวด กินได้มาม่าอย่างเดียวก็ได้ แบบ บ่ต้องต้มนะมาม่าแห้ง นั่นก็แล้วแต่คนมัก ป้าแบบนี้ส้มที่หลังพี่น้อง <coughs> บีบบักนาวไปสองเปียง เขาก็สิมาออกตอนนี้บัดลิด มันเฮา เจินเค็ดแขว บักนาวบ้านไหนเนาะคือคักพี่น้อง ปาดสวมไปเลยบัดนี้ ว้า <coughs> แซ่บพี่น้อง แต่ว่าคันสายบักนาวก็โอเคครับผม ว้า แซ่บแซ่บ นอนหลับแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาพี่น้องมา จังไดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ เอาจังไดก็คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็คำจันทร์แชนแนล กินข้าวก่อนนอนว่าซั่น แต่วันนี้ก็เป็นบะหมี่ก็ต้องขออภัยนะครับเนาะ อาจสิบ่ตรงกับอันชื่อช่องแน่ เอาตามนั้นนะพี่น้อง จังไดก็พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ โอ้ มันพริกของแท้ตัวมื้อนี้ พริก